เจ้าบุญทอง น้องบุญทอง ทองสวัสดีครับ บุญทอง ไพโรจน์ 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 พิชิตชัย พิชิตชัย ศรีสุดา ศรีสุดามาแล้วค่ะ ศรีสุดา ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวี จิ๋วหลิว ทรัพย์ทวี พรขาว พรทองแดง ทองเล็ก ทองเล็ก บุญเรือง ประกายเพชร ประกายเพชร โอ้ วิ่งเล่นกัน เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย พิสมัย พิสมัย บุญนำพา บุญนำพาเล่นกับพิสมัยแล้ว จินตลา จินตลาค่ะ บุญหลาย บุญหลาย วันนี้เหมียวเหมียวมานั่งพักผ่อนอิริยาบถตามอัธยาศัย สนุกสุขใจแมวพุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง ขอนำความสุขนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ไพโรจน์จะเล่นกับน้องแรงนะ น้องมาใหม่ลูก น้องมาใหม่เด้อ เล่นกับแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วยนะ ไพโรจน์เล่นเขาแรงเขาไม่เล่นด้วยนะ รู้เปล่า ไพโรจน์ น้องมาใหม่ ห้ามเล่นกับน้องแรงนะ เล่นกันเบาๆ เด้อ ไม่ต้องอ้อนเลย ไม่ต้องอ้อนเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ